อ่าลูกหลาน วันนี้หลวงพ่อคงจะไม่พูดอะไรมากเพราะฝนมันตกนะ ลูกหลานคงเสียงได้ยินหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะมันเสียงฝนมัน ดังซ่าซ่านะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นสี่ค่ำเดือนหกปีมะโรง พระทั้งวัดในวัดของเรา สามสิบเจ็ด รูปลูกหลาน พระมาฉันที่ศาลา สามสิบสอง งดฉันห้า นาคสี่ หลวงพ่อก็ ฉันยังหันเสร็จเกือบทุกวันน่ะที่ที่อยู่วัดนะ พอฉันยังหันแล้วก็ดำด้อมไปดูงาน ตัวที่ ฝายน้ำล้น เกือบเสร็จแล้วลูกหลานนะ เนี่ยหลวงพ่อหน่อยนั่งอยู่นี่แหละ วันสองวันคงเสร็จเก็บงานทั้งหมดละ ตอนนี้ก็ต้องดูผลงานมันจะออกมาลักษณะยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ว่าทำได้ดีมากๆทีเดียวล่ะ <coughs> และก็ลานที่จอดรถก็ถมดิน ก็รู้สึกว่ากว้างขวาง แต่ว่าเตรียมพร้อมหลายๆอย่างเหมือนกันนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องกับน้ำ ก็พร้อมที่จะเอาน้ำเอารถ น้ำมาดูดเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อสาธารณชนได้ พออีสานของเราก็เป็นที่รู้กันเรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญมากทั้งอีสานของเรา เพราะนั้นถ้าหากว่ามีแหล่งกัก ตุน กักกั้นน้ำ ไว้ใช้ใน ชุมชนก็จะเกิดประโยชน์อย่างมาก เนี่ยนะหลวงพ่อมาคิดจุดนี้แหละที่ ได้ ทำฝายน้ำล้นขึ้นมา เพื่อให้ พี่น้องประชาชนร่วมทั้งวัดด้วยได้ใช้ น้ำนะ <coughs> และก็เรื่องเจดีย์ก็เหมือนกันเจดีย์หลวงพ่อก็ พอดูแหล่งน้ำ ฝายน้ำล้นเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ <laughs> ขึ้นไปดูเจดีย์ รู้สึกว่า ทางบริษัท สมกับบริษัทใหญ่จริงว่ะทำงานโอ้โหรู้สึกเป็นระบบระเบียบหลวงพ่อไปเห็นแล้วก็ เป็นที่พอใจ ในงานทำงานของลูกหลาน บริษัทฤทธา คิดว่าคงจะ สำเร็จ ในไม่นาน คงจะตามเสร็จคงเสร็จตามสัญญา แต่ว่าพวกเราเท่านั้นแหละลูกหลานนะ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมที่เป็นศิษย์ลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ ผู้ อยากจะได้บุญอยากจะได้กุศล ก็นี่แหละ คงจะร่วมรวมกันรวบรวมกัน ลงขันกันละลูกหลานนะสร้างพิพิธภัณฑ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นให้อยู่นานเท่านาน พอเราเป็นลูกศิษย์ลูกหามารุ่นนี้ก็รู้จัก ครูบาอาจารย์มากมายหลายๆองค์ก็ล้วนแล้วจะเป็นศิษย์ หลานเหลนของหลวงปู่มั่นทั้งนั้น เราได้อัดรับอัดรับธรรมรับศีลรับพร ได้รับคุณงามความดีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ก็มาจากหลวงปู่ ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเพราะนั้นพวกเราก็ควรจะเชิดชูบูชา รำลึกถึงพระคุณของท่านนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อพูดเพียงแค่นี้นะวันนี้นะเพราะว่าฝนตกนะ <coughs> เสียงมันรบกวน หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต โอ้ฝนมือนี้หูจักความเว้ย หลวงพ่อขึ้นศาลาแต่ก่อนยังคอยตกว่าถ้ามันตกย่ำบิณฑบาตก็สิยากอยู่ หูจักความ แต่ว่าคือพอฝนตกขึ้นมาก็คือหอดพี่น้อง สุวรรณคูหาอำเภอหน้ากลางนะโอ้ หลังคาบ้านทะลุถล่มไปอยู่จังไหนลูกหลานเนี่ย รู้สึกว่าไปเห็นแล้วก็หลังคาบ้าน เปิดมัดลูกหลานเนี่ย พายุถล่ม เฮ็ดจังไหนล่ะซอยๆกันเบิ่งกันนะลูกหลานได้
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา